สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ หนึ่ง กับ สี่ สาม กับ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า นะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด จับคู่ก็ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สาม ห้า สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สี่ สาม เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ ต่อไปสามัคคีวี เจ็ดกับห้า สามกับเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดสามห้า หนึ่งห้าเก้า เจ็ดสามหนึ่ง หนึ่งสามห้า แล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ จับคู่ก็เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้าห้าห้าเก้า ถ้าอยากให้ดีก็คือเอาหนึ่งมาใส่ จะใส่ข้างหน้าหรือใส่ข้างหลังก็ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ หนึ่งสามห้านี่มาเหมือนกันต่างกันเจ็ดกับเก้าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะ